สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างปอนนะครับ วันนี้อยู่ที่พนมทวนกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราพามาดูขั้นตอนงานฉาบนะครับ แล้วก็เตรียมงานก่อนฉาบนะครับ ภายนอก เวลาเอาเนื้ออิฐกับเสาติดกันแบบนี้นะครับ เราก็จะมี การตีตะข่ายตะแกรงกรงไก่แบบนี้นะครับ เพื่อลดรอยแตกร้าวนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ แต่ก็ลดได้นิดหน่อยครับ เข้ามาหลังนี้ยกพื้นบันไดสามขั้นนะครับ หลังนี้สองชั้นนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยหน้างานก็จะ เละๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน เห็นไหมครับ ระหว่างรอยอิฐกับรอยเสาเห็นไหมครับ เราจะตีทุกจุดนะครับ งานฉาบก็แบบนี้เลยนะครับ โซนนี้ก็เป็นห้องพระนะทุกคน ห้องพระครับ โซนโน้นก็เป็นห้องครัวนะครับ บ้านพักอาศัยสองชั้นนะครับ หลังนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซ้ายก็นอนขวาก็นอนนะครับ หลังนี้เป็นได้สี่นอนสองน้ำทำได้เลยนะครับ เราขึ้นไปดูด้านบนครับ นี่ก็คือหน้างานจริงๆสดๆเลยนะครับ ผนังก็แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ งานฉาบเราก็ต้องมีมาตรฐานนะครับ แล้วเราก็มา skim coat อีกสองรอบนะครับ เพื่อให้ผนังเนียนๆสวยๆนะ มาขึ้นมาดูด้านบนนะครับ ใครอยากได้งานแบบนี้นะครับ ก็ต้องทักหาช่างปอนนะครับ สร้างเกือบทั่วประเทศนะครับ ไปทุกจังหวัดครับ ขอแค่ลูกค้าจ้างเรา ระบบหลังคาแล้วก็ จัดเต็มให้ทุกหลังนะครับ ตามแบบวิศวกรรมนะครับ หลังนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหน้ายาวนะครับ จะไม่ค่อยกว้างนะครับ จะยาวนะ ห้องนอนใหญ่ก็ห้าคูณสามจุดห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ งานฉาบให้ดูแบบหน้างานจริงๆ ไม่ได้เตรียมอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ กับหน้าต่างใหญ่ๆครับ ดูหน้าต่างครับ ใหญ่มาก รับแสงเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ จุดดูทีวีครับ เราก็มีให้ลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ สนใจสร้างบ้าน ศูนย์ หก ห้า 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 สี่ หก ห้า แปด สาม ช่างปอนครับ หวานเจี๊ยบ